สำหรับการต่อเครื่องนะครับ transit นั่นเองนะครับ วันนี้เราเดินทางมาจากสนามบินเจนีวานะครับ แล้วก็จะมาต่อเครื่องที่สนามบินเมือง Jeddah ประเทศซาอุนะครับ ก็ตอนนี้เครื่องบินกำลังลงมาถึงที่สนามบินแล้ว แล้วก็กำลังจะเข้าไปจอดที่หลุมจอดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวอาคารกันนะครับ นี่เป็นครั้งแรกสำหรับการมาต่อเครื่องที่สนามบินเมือง Jeddah นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ข้างนอกก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในสนามบินกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ เข้ามาถึงข้างในสนามบินเมือง Jeddah แล้วนะครับ ก็เรามองหาป้าย transfer นะครับ transfer ก็คือไปต่อเครื่องนั่นเอง แล้วก็ป้ายด้านซ้ายนะครับ ก็คือจะเอ่อไปรับกระเป๋าเพื่อที่เข้าเมืองนะครับ นี่เราจะไปต่อเครื่องนะครับ ไปกรุงเทพนะครับ หลังจากที่เราผ่านตรวจสัมภาระอีกรอบนึงนะครับ เช็คความปลอดภัยของกระเป๋า เอ็กซเรย์กระเป๋านะครับ สัมภาระที่ติดตัวมานะครับ ก็เข้ามาสู่โถงของ Departure นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเที่ยวบินที่ไปกรุงเทพนั้นออกที่ไหนนะครับ นี่นะครับก็เป็นส่วนของ Duty Free นะครับ แล้วก็เออเราก็มาดูป้ายนะครับว่าสนามบินในส่วนของเครื่องบินที่จะออกไปในกรุงเทพนั้นไปที่ไหนนะครับตีสองนะครับ เครื่องที่จะออกไปกรุงเทพนะครับ ตีสองเขียนว่า เอ ยี่สิบสี่ นะครับ ดังนั้นเราก็ไปตามหา เอ ยี่สิบสี่ ได้เลยนะครับ ป้ายเกตประตูขึ้นเครื่องนะครับ เอ ยี่สิบสี่ นะครับ เขาบอกว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหา เอ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะขึ้นเครื่องตรงไหนนะครับก็มาถึงแล้วนะครับ เอ ยี่สิบสี่ นะครับ ที่จะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆมาต่อเครื่องนะครับ แล้วต้องอย่าลืมดูเวลาด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ สถานีต้นทาง สนามบินต้นทางสนามบินที่เรากับสนามบินที่เรามาต่อเครื่องคนละเวลากันนะครับ ที่บอร์ดตารางการบินนะครับ จะมีเวลาปัจจุบันนะครับ ก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับ อันนี้ผมหาเจอแล้วนะครับว่า เอ ยี่สิบสี่ อยู่ตรงไหนนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้อง เอ่อ เหมือนกับว่าหลงทางหรือว่าเดินผิดทางนะครับ เพราะสนามบินก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ เครื่องออกประมาณตีสองนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนึงนะครับ
الله إلى بانكوك. المرجو من السادة الضيوف حاملي بطاقات الصوت رقم واحد واثنين التوجه إلى بوابة A أربعة وعشرين B استعدادا للصعود إلى الطائرة. Attention please, first call for Saudi SkyTeam flight number eight four four operating to Bangkok. Please all passengers with door number one and two proceed gate number A twenty-four B for boarding. Thank you and have a safe flight.
ก็ขึ้นมาถึงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้เราจะไปจุดหมายปลายทางก็คือกรุงเทพนะครับ ไม่ต้องต่ออีกแล้วนะครับ ผู้โดยสารแน่นเครื่องมากเลยนะครับ ตอนอยู่ที่หน้าเกตก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมคนแน่นขนาดนี้นะครับ ขายดีมากเลยนะครับสำหรับเส้นทาง Jeddah กรุงเทพนะครับ
Including handbags, underneath the seat in front of you. Exercise extreme caution when you open the overhead compartment to avoid falling of items. Please ensure all aisles, exits, and bulkhead areas.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.